ครับสวัสดีครับทุกคนฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery ครับ และสำหรับวันนี้ก็จะกลับมาในเรื่องของ Courage the Cowardly Dog กันนะครับ ในหัวข้อ 10 ตอนที่อูสทิสก็ยังคงเป็นคนดีอยู่นะ เราได้เห็นด้านที่อูสทิสเป็นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับด้านที่เราไม่ได้เห็นอูสทิสเป็นบ่อยๆกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะอ้างอิงข้อมูลทั้งหมดจากเว็บ Screen Rant นั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั้นก็ฝากกดด้วย และสำหรับใครที่กดแล้วก็ ไป อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยว่าในเรื่องหมาน้อยผู้กล้าหาญนั้น คนที่เป็นปรปักษ์ของไอ้เจ้าเคอเรตเนี่ยพอๆกับบรรดาวายร้ายผีสางทั้งปวง ก็คือลุงอูสทิสคนนี้นี่เอง คือไม่มีใครไม่รู้ว่านิสัยของตาแก่นี้เป็นอย่างไร ซึ่งแกเนี่ยมักจะแสดงสีหน้าที่เหยียดหยามหงุดหงิดตลอดเวลา และเหมือนจะเซ็งกับโลกที่แกอยู่มากๆเลย ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็มีที่มาครับ คือเขาในวัยเด็กเนี่ยเป็นคนที่ไร้ความสามารถและก็หน้าตาขี้เหร่มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งตลอดชีวิตของเขานั้นก็คือจะด้อยกว่าฮอสที่เป็นพี่ชายของเขามาโดยตลอด แม่ก็เกลียดนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ก็ได้ อันนี้แค่เดานะ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าก็มีบางตอนที่ตาคนนี้ทำตัวเหมือนคนปกติบ้าง หรืออาจจะดีเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรืออะไรก็ตามแต่นะ แต่ก็เป็นด้านที่ดีที่เราพอจะได้เห็นจากตัวแก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวีรกรรมของแกนั้นมีอะไรบ้าง อันดับที่ 10 Mission to Save the Sun ในตอนนี้นะฮะครอบครัวแบ็กก็ได้รับข้อเสนอให้ไปติดไฟที่ดวงจันทร์ไม่ให้ดับ เรียกได้ว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่เกินตัวครอบครัวนี้แบบไม่ต้องคิดเลยครับ พลังที่ไม่มีมาพร้อมกับความรับผิดชอบจากไหนก็ไม่รู้ ซึ่งภารกิจในทุกๆ ครั้งส่วนใหญ่เราจะเห็นแค่เจ้าเคอเรตที่ดิ้นรนอยากจะช่วย แต่คราวนี้นั้นนับว่าเป็นบุญตาจริงๆ เพราะเราได้เห็นอูสทิสมีส่วนร่วมในการอยากจะแก้ไข เขาได้นั่งเก้าอี้แล้วก็พยายามกดปุ่มต่างๆ แม้สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ช่วยให้เหตุการณ์ครั้งนี้ดีขึ้นเลย แต่ก็ถือว่าตาแกพยายามแล้วอะเนาะ อันดับที่ 9 จากตอน Hard Drive Courage เป็นตอนที่อูสทิสเนี่ยป่วยหนัก และเมอเรียลก็พยายามหาทางรักษาอูทิสให้หายจากอาการประสาทแดก เอ้ย อาการป่วย สุดท้ายเมื่ออูสทิสจิบน้ำซุปอาร์ติโชกของเมอเรียล เขาก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข และได้เอ่ยปากชมเมอเรียลออกมา เรียกได้ว่าเป็นสีหน้าที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ จริง ๆ ครับ อันดับที่ 8 จากตอน Heads of Beef เห็นได้ชัดว่าเป็นโอกาสที่ยากมากที่อูสทิสนั้นจะมีความเห็นอกเห็นใจหรือเมตตาต่อเคอเรตแต่ในตอนนี้นั้นเมื่ออูสทิสออกไปกินเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ ออกไปกินเบอร์เกอร์โดยมีเคอเรตติดไปด้วย เขาเนี่ยก็ซื้อเบอร์เกอร์ให้เคอเรตด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะบอกให้พ่อครัวนั้นทำเบอร์เกอร์ที่ชิ้นเล็กที่สุดเท่าที่พ่อครัวจะทำได้ก็ตาม แต่เขาก็จะไม่ปล่อยให้เคอเรตหิวกระหายแน่นอนคนดีจริงๆมีน้ำใจสุดๆ โอเค number one อันดับที่ 7 ชื่อตอนว่า The Duck Brothers เคอเรตนั้นได้ใช้เครื่องมือต่างดาวในการควบคุมจิตใจอูทิสให้มีความเมตตา โดยการทำอาหารเช้าให้เมเรียลและเคอเรจเราจึงได้เห็นมุมที่ใจดีที่สุดของอูสทิสแม้ว่ามันจะเป็นเพราะเครื่องมือก็ตามเฮ้ย อันดับที่ 6 จากตอน Dr. Le Quack Amnesia Specialist เมื่ออูสทิสได้ทำแผ่นไม้ตกใส่หัวของเมเรียล เขาจึงพาเมเรียลเข้ามานั่งพักในบ้านพร้อมกับทำสีหน้าที่เศร้าสร้อย พร้อมกับเสิร์ฟน้ำชาให้เมเรียลด้วยความรู้สึกผิด ถึงแม้ว่าจะเป็นซีนเล็กๆ แต่ก็เป็นซีนที่น่ารักของสองสามีภรรยาที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆในเรื่องอะจ้ะ อันดับที่ 5 จากตอน Serpent of Evil River ถึงแม้เราจะไม่ได้เห็นสองสามีภรรยาไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ แต่ในตอนนี้อูสทิสพาเมเรียลและเคอเรตไปร่องเรือนะจ๊ะ เพราะว่ามันฟรี ถึงแม้จะมีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นต่อจากนั้น แต่ก็ทำให้เกิดภาพที่น่าประทับใจขึ้นหรือเปล่า เมื่อเมเรียลต้องเข้ากรงแล้วก็ต้องลงไปในแม่น้ำอูสทิสนั้นมีสีหน้าที่กังวล และก็พยายามตรวจสอบกรงว่าปลอดภัยจริงหรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นห่วงขนาดนั้นทำไมไม่ลงไปเองแล้วเว้ยแต่กระช่างลุงแกเหอะแกพยายามแล้ว อันดับที่ 4 จากตอน Hot Head อย่างที่รู้กันว่าอูสทิสนั้นเป็นเจ้าพ่อแห่งการหัวร้อน และเซรั่มปลูกผมตัวใหม่ที่เขาใช้นั้นก็สามารถระเบิดอะไรก็ตามที่เขาโกรธด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยอมทำอะไรหลาย ๆ อย่างตามที่เมเรียลขอ อย่างเช่นเปิดขวดโหล ร้อยเส้นด้าย แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่นั่นก็เป็นอีกมุมน่ารักน่ารักของแกนะ อันดับที่ 3 จากตอน The Demon in the Mattress เมื่อเมเรียลถูกผีเข้า เคอเรตจึงหาวิธีขับไล่ผีตนนี้ และแน่นอนว่าสามีที่น่ารักของเธอเนี่ยก็มาช่วยขับไล่ผีด้วย โดยการสวมชุดนอนของภรรยาแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้ แม้สุดท้ายจะล้มเหลวก็ตาม แต่ก็ถือว่าเขาเนี่ยพยายามช่วยแล้วอะเนาะ อันดับที่ 2 จากตอน The Curse of Cherry เมื่ออูทิสถูกคำสาปของเชอร์รี่เพื่อลงโทษที่เขาเนี่ยเป็นคนที่หัวร้อน ซึ่งคำสาปนี้ก็ทำให้หัวของเขานั้นมีเมฆพายุแล้วก็มีสายฝนโปรยลงมาใส่เขาตลอดไม่รู้จักจบสิ้น ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ยังคงหยาบคายและก็ทำตัวไม่ดีอยู่เรื่อยๆ คำสาปนี้ก็ยังคงสร้างปัญหาให้คนรอบตัวอยู่เสมอ จนเมอร์เรียวต้องไล่ให้ไปนอนบนหลังคาเลยทีเดียว เคอเรตจึงไปขอคำแนะนำจากเชอร์รี่ ซึ่งเธอก็ได้อธิบายว่าไม่มีอะไรจะหยุดคำสาปนี้ได้นอกจากตัวของเขาเอง เขาจะหยุดคำสาปนี้ได้ก็ต่อเมื่อเขาเห็นตัวเองในแบบที่เขาเป็นจริงๆ เคอเรตจึงใช้กระจกเงาไปให้อูสทิสส่อง แต่มันกลับแตกซะก่อน และแทนที่เขาจะเห็นเคอเรตเขากลับเห็นเด็กชายคนหนึ่งที่บ่นว่าตัวเองอะร้อนหัวไปหมดแล้ว อูสทิสจึงเห็นอกเห็นใจเด็กชายคนนี้ จึงหยิบหมวกที่อยู่บนหัวเขาเนี่ยไปให้เด็กคนนี้ หลังจากนั้นคำสาปก็หายไป แสดงให้เห็นถึงความเมตตาของอูสทิสที่หาได้ยากจริงๆ อันดับที่ 1 จากตอน Mother's Day อย่างที่เราทราบกันดีว่าแม่ของอูสทิสนั้นไม่ค่อยปลื้มในตัวลูกชายคนนี้สักเท่าไหร่ เธอมักจะบ่นๆด่าๆและก็ไม่สนใจใยดีต่อลูกชายคนนี้เอาซะเลย แต่ถ้าหากเราสังเกตดูที่ตัวอูสทิสดีๆแล้วในหลายๆตอน ไม่ว่าแม่จะใจร้ายต่อเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่มีท่าทีที่จะโมโหแม่เลยสักครั้ง เขาพยายามเอาอกเอาใจแม่มาโดยเสมอ แม้ในตอนสุดท้ายเขาจะรู้ว่าแม่เขาเนี่ยไม่มีผมก็ตาม แต่อูสทิสก็ยังคงรักแม่และก็ยังคงชมว่าแม่เนี่ยยังสวยเหมือนเดิมเลย และก็จบกันไปแล้วกับ 10 มุมดีๆ ที่เราไม่ได้เห็นอูสทิสเป็นบ่อยๆ หัวข้อเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าคุณชอบอูสทิสตอนไหนมากที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนชอบหรือเปล่าแต่ ก็น่าจะมีแหละอ๋อแล้วก็สำหรับคนที่ถามเรื่องเสื้อมานะครับผม อันนี้เป็นเสื้อ Dream Delivery นะฮะ ออกแบบโดยคุณเลซากิ ที่ถามว่ามีขายไหม ไม่มี อันนี้ดิมสั่งมาตัวเดียว ไม่ได้อยากจะทำขายหรอก แต่ดูก่อนว่าจะมีใครสนใจไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไป